สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามารีวิว อีซูซุดีแม๊ก นะคะ รถปี 02 นะคะ ราคาพ่อค้ากันเลยทีเดียว 139,000 บาทนะคะ ราคาตัดสดราคานี้เลยนะคะ เป็นกระบะยอดนิยมนะคะ อีซูซุดีแม๊ก รถปี 02 นี้นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ เครื่อง 3,000 cc SLX นะคะ ปั๊มสายเรียบ 100 รถเดิมค่ะ รถเดิมบางนะคะ ล้อแม็กยางดีค่ะ ซีสวยกริบนะคะ คานหน้าสวยๆ ซอกเดิมค่ะ แปลว่าใครหานะคะ คันนี้จบๆเลย ภายในเบาะหุ้มแล้วนะคะ เบาะหุ้มหนังครบๆ กระจกไฟฟ้านะคะ CD DVD ครบนะคะ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะคะ หรือใครจะซื้อไปขายก็ได้นะคะ ดูรถได้ที่ big c ลาดลีนะคะ 139,000 บาทนะคะ เจ้านี้ของเขามาไวไปไวนะคะ มีเอกสารครบนะคะ ถ้าใครสนใจต้องรีบติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เจ้านี้นะคะ เขามีรถมาลงใหม่เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าคลิปนี้ลงไปเกิน1อาทิตย์แล้วไม่ต้องขอเบอร์โทรแล้วนะคะ เพราะว่า รถเจ้าของร้านนี้นะคะ ขายไวมากค่ะ ขายดีมากๆเลย เป็นที่นิยมมากๆนะคะ เพราะราคาเขาราคาพ่อค้าเลยนะคะ ราคานี้พ่อค้าตัดมาขายให้เรานี่ เราไม่ได้ราคานี้นะคะ อีซูซุดีแม๊ก นะคะ 139,000 บาท สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ